เขาบอกว่าตรงนี้เป็นโค้งอันตรายนะคะ ให้ใช้เกียร์ต่ำแต่ทีนี้คือแบบ ทางมันเล็ก แล้วมันก็ดูแคบๆ น้องก็เลยไม่มั่นใจนะคะ น้องก็ มีคนถามว่า ไปภูทับเบิกมาแล้ว เรามาที่นี่ได้ไหม ลงมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีกับทริปน่านนะคะ 6 วันด้วยกัน และออกจากน่านแวบมาภูลังกาค่ะ คลิปนี้นะคะน้องจะนำเสนอรีวิวตอนลง ซึ่งเป็นการตอนลงจากเขาค่อนข้างยาวเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญฝนตกแล้วก็หมอกหนาด้วยค่ะ สำหรับใครที่เห็นรีวิวนี้ แต่ยังไม่ได้ดูรีวิวขาขึ้น ไปดูในช่องนะคะ และที่สำคัญเด็ดกว่านั้นนะ รีสอร์ทที่น้องเข้าพัก คือวิวมันสวยมาก สวยแปลกตานะคะ ต่อให้มันมีหมอกเหมือนที่อื่นๆก็ตาม แต่มันจะมีภูเขาลูกที่มันไม่เหมือนใครนะคะ เขาเรียกว่าเขาช้างน้อย ไปดูในช่องเลยนะคะ แล้วช่วงนี้แบบจัดโปรโมชั่นที่พักราคาถูกเวอร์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 มากเลยค่ะ คือจริงๆแล้วน้องยังไม่อยากกลับเลยนะ เพราะว่าที่เขาช้างน้อยแล้วก็ที่ภูลังกานะคะ มันยังมีที่ถ่ายรูปแบบหูสวยๆอ่ะต้องปีนเขาขึ้นไปบ้าง หรือว่าอาจจะต้องแบบหามุมถ่ายรูปตรงนี้บ้าง แต่ว่า ตอนนี้ยังไงน้องก็ต้องเข้าน่านค่ะ เพราะว่าน้องจองที่พักไว้ที่สกาดแล้วก็จ่ายเงินไว้เรียบร้อยแล้ว ยังไงคืนนี้ก็ต้องไปค่ะ เดี๋ยวน้องค่อยกลับมาที่ภูลังกาใหม่อีกครั้ง จะเป็นวันไหน เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูรีวิวกดติดตามช่องไว้เลยนะคะ
ตอนนี้เป็นขาที่น้องลงจากผาช้างน้อยนะคะ มาที่จังหวัดน่านค่ะ อันนี้ลงยาวนะคะ เขาบอกให้ลดความเร็วอยู่ที่ 30 ชมทิวทัศน์ ฝนตกปล่อยๆค่ะ ใช้เกียร์ต่ำ ตอนนี้น้องขยับมาที่เกียร์ B แล้วค่ะ เกียร์น้องเป็นขั้นบันไดนะคะ น้องขยับมาที่เกียร์ B แล้วค่ะ อันนี้แตะเบรกนิดนึงค่ะ แตะแล้วปล่อยค่ะ ถนนก็จะขรุขระหน่อยนะคะ อันนี้น้องขยับไปที่เกียร์ดีปกติค่ะ ตอนนี้ยังอยู่เกียร์ดีอยู่นะคะ รถทุกคันใช้เกียร์ต่ำ โอเค น้องใช้เกียร์ต่ำแล้วค่ะ ตอนนี้น้องใส่เกียร์ D แล้วค่ะ ระยะการมองเห็นจำกัดห้ามแซง โอเคจ้า ไม่แซงค่ะ อันนี้จะเป็นโค้งหักศอกนะคะ เราก็ระมัดระวังนะคะ อย่ากินเลนคนอื่นนะ เผื่อเขาขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวจะจ้าเอกันเข้า ว้าว ตอนนี้ฝนตกเล็กน้อยค่ะ สวยงามมาก อันนี้เป็นรีวิวนะคะ ตอนที่น้องลงจาก ผาช้างน้อยไปจังหวัดน่านค่ะ ส่วนใครจะดูรีวิวขาขึ้นนะคะ น้องก็ทำไว้ในช่องแล้วนะ รีวิวค่ะ มาจากน่านมาผาช้างน้อยค่ะ ทำรีวิวไว้ทั้งตอนไปและตอนกลับนะคะ อันนี้เป็นตอนกลับค่ะ ลงจากเขา ถนนลื่นโปรดระมัดระวัง อันนี้น้องเหยียบเบรกนิดนึงค่ะ ชะลอความเร็ว น้องใส่เกียร์ B อยู่นะคะ ทางลงลาดชันยาว 3 กิโลเมตรนะคะ เขาบอกให้เราขับ 30 ตอนนี้น้องอยู่ที่ 30 นิดๆค่ะ เกือบ 40 โปรดใช้เกียร์ต่ำ อยู่ราวๆ 38 อันนี้น้องไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะคะ ไม่ได้เหยียบอะไรเลยค่ะ เบรกก็ไม่ได้เหยียบ คันเร่งก็ไม่ได้เหยียบค่ะ มันก็จะลงอยู่ที่ราวๆ 40 เหยียบเบรกนิดนึงค่ะ อันนี้น้องเหยียบเบรกนิดนึงแล้วน้องก็ปล่อย ไม่อยู่น้องก็เหยียบเบรกอีกนิดนึง แล้วก็ปล่อย ห้ามแซงจ้า ไม่มีรถให้แซงค่ะ ไม่รู้จะแซงใคร เงียบเหงามาก ขับรถแบบไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยค่ะตอนนี้ ทั้งหมอกทั้งฝนปรอยๆนะคะ โอ้ยหมอกหนาจริงจัง ว้ ว นี่เจอแล้วค่ะ รถสวนหนึ่งคันค่ะ ลดความเร็ว โอเค เหยียบเบรกค่ะ ควบคุมความเร็วไว้ เหยียบเบรกอีกนิดนึงค่ะ โอเค เราก็จะปล่อยให้ไหลลงไปเรื่อยๆ นี่ไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งนะคะ ตอนนี้คือปล่อยเกียร์ B เลยค่ะ อันนี้น้องเหยียบเบรกค่ะ ชะลอความเร็วก่อนเข้าโค้งค่ะ โอเค น้องเหยียบเบรกซ้ำอีกนิดนึง โอ้ย มีผู้โดยสาร คันหน้าค่ะ มาเที่ยวด้วยกัน หมายถึงว่ามาเจอน้องเขาที่พัก ลงทางเดียวกัน น้องเขาคงเป็นห่วง <laughs> จอดรอ น่ารักมากขอบคุณนะคะ คงเห็นเอ๊ะพี่น้องไม่โผล่สักทีเลยจอดรอ ถนนลื่น โอ้อันนี้หักศอกจริงจังค่ะ หัก โค้งไปโค้งมานี่คล้ายๆภูทับเบิกเลยค่ะ นี่เหยียบเบรกค่ะ ก็โค้งตลอดทางเลยนะคะ คือมันจะมีจังหวะช่วงนี้ค่ะ คือมันจะโค้งแบบนี้ไปตลอดเส้นทางเลยนะคะ ตอนที่น้องขึ้นไปมันก็จะโค้งขึ้น ตอนนี้น้องกลับมันก็โค้งลง แถมตอนนี้ฝนตกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าขับรถแบบ หมดแล้วค่ะ ช่วงลงอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้สลับมาขึ้นบ้างแล้วค่ะ อันนี้เป็นช่วงขึ้นบ้างแล้วค่ะ อันนี้น้องใส่เกียร์ D อย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ขยับไปที่เกียร์อะไรเลยนะคะขาขึ้น เมื่อก่อนเวลาน้องขับรถขึ้นเขาน้องจะใช้เกียร์ S ซึ่งมันก็ขับได้นะ เกียร์ S ก็ขับได้ค่ะ แล้วก็มีพี่คนนึงเขาแนะนำว่าไม่ต้องขยับไปเกียร์ S ก็ได้ค่ะ เกียร์ D ตลอดสายมันก็ขับได้นะ น้องก็เลยลองขับเกียร์ D ตลอดสาย ก็โอเคค่ะ ก็ขึ้นได้เหมือนกัน เขาบอกว่าตรงนี้เป็นโค้งอันตรายนะคะ ให้ใช้เกียร์ต่ำ โอเค น้องใส่เกียร์ B ค่ะ ชะลอความเร็วเรียบร้อยแล้ว ด้านข้างเป็นภูเขาหินนะคะ อันนี้เป็นช่วงขาลงอีกแล้วนะคะ เจอช่วงขาลงอีกแล้วค่ะ ก็จะลาดลงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้น้องยังอยู่เกียร์ต่ำนะคะ ตรงนี้น้องเบรกนิดนึงค่ะ เบรกแล้วน้องก็ปล่อย แล้วน้องก็เบรกอีกทีนิดนึงแล้วน้องก็ปล่อย โอเค อันนี้น้องไม่ได้เหยียบคันเร่ง ปล่อยรถไหลเองเลยค่ะ เหยียบเบรกนิดนึง ตอนนี้น้องกลับไปใส่เกียร์ D แล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มขึ้นเนินนิดๆแล้ว กลับไปใส่เกียร์ D ปกติแล้วค่ะ มีคนถามว่า ไปภูทับเบิกมาแล้ว เรามาที่นี่ได้ไหม มาได้ค่ะ ภูทับเบิกนี่คือเวิ้งว้างกว่าอีกนะ เพราะภูทับเบิกอะมันไม่มีต้นไม้ แต่อันนี้คือมันมีต้นไม้ตลอดทางค่ะ แต่ว่าถนนแคบ ฝนตกปรอยๆตลอดทางเลยค่ะ แคบในที่นี้นะคะ หมายถึงแคบแบบว่าสวนกันได้สบายๆนะคะ แต่ภูทับเบิกอะมันจะแทบจะ4เลนเลยค่ะ ก็ถ้าไปภูทับเบิกได้ก็มานี่ได้ค่ะ สบายๆค่ะ แค่ มันจะมีจังหวะที่ขึ้นเขาและลงเขายาวกว่าภูทับเบิกเท่านั้นเอง อันนี้น้องใส่เกียร์บีชะลอความเร็วค่ะนิดนึง โอ้ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นอีกค่ะ เห็นไหมคะบนยอดนู้น โอเค แต่พูดถึงมันจะมีชุมชนตลอดนะคะ จะเจอชุมชนเป็นระยะระยะค่ะ ถือว่าเป็นเส้นทางระยะยาวที่เจอชุมชนบ้านเรือนเป็นระยะระยะนะคะ ไม่เปลี่ยวซะทีเดียวนะคะ เส้นนี้
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่เคยไปภูทับเบิก ไปดูรีวิวในช่องนะคะ น้องมีทำเอาไว้นะ ตอนนี้ก็น่าจะ 50,000 กว่าซับแล้วค่ะ
ตอนนี้น้องเข้าเขตจังหวัดน่านแล้วค่ะ ข้างหน้าเขาเขียนว่าทางลงเขาลาดชันยาว 3 กิโลเมตรค่ะ ใส่เกียร์บีชะลอความเร็วกันหน่อยค่ะ โอเค อันนี้น้องเขาบอกให้ใช้เกียร์ต่ำค่ะ น้องก็กำลังจะขยับเกียร์ดีเลย โอเค เขาบอกให้ใช้เกียร์ต่ำนะคะ น้องใช้เกียร์ต่ำแล้วค่ะ ทางลงเขาลาดชัน ระยะการมองเห็นจำกัดห้ามแซงนะคะ อันนี้น้องไม่ได้เหยียบเบรก ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะคะ อันนี้น้องเหยียบเบรกนิดนึง อันนี้ปล่อยรถไหลลงมาเลยค่ะ เหยียบเบรกช่วยนิดนึง อันนี้น้องไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะคะ โอเค อันนี้น้องกลับไปใส่เกียร์ดีปกติแล้วค่ะ ถนนสองฝั่งนะคะ มันมีต้นไม้แบบเยอะแยะ มันไม่เหมือนภูทับเบิก ภูทับเบิกมันเวิ้งว้างค่ะ มันไม่ค่อยเจอต้นไม้ แล้วการขึ้นเขาของภูทับเบิกก็คือว่ามันจะมีช่วงขึ้น ช่วงลงราวๆ10 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แต่มันก็วิวแหละ ใครมาเที่ยวนี่แล้วยังไม่ได้ไปภูทับเบิกนะคะ เอ๊ะสงสัยว่าจะไปได้หรือเปล่านะคะ ก็ไปดูรีวิวในช่องน้องได้ค่ะ น้องทำรีวิวไว้นะ ตอนนี้น่าจะเกือบเกือบ50,000 ซับแล้วมั้งคะ รีวิวทางขึ้นภูทับเบิก แล้วก็มีรีวิวตอนลงด้วย หรือถ้าใครอยากไปเที่ยวภูทับเบิก แล้วไม่กล้าขึ้น ขนาดมาภูลังกา มาเที่ยวผาช้างน้อยยังไม่กล้าเลย ถ้าอย่างนั้นก็จะไปภูทับเบิกไม่ได้นะ เมื่อสักครู่น้องลงมาจากภูลังกาผาช้างน้อยเนี่ยน้องมาจากเส้นนี้นะ แล้วน้องก็ตั้ง GPS ไปดอยสกาด แล้วพอน้องขับมาเรื่อยๆ GPS อ่ะมันบอกให้น้องเลี้ยวซ้ายหักศอกเนี่ย อันนี้คือแบบเนี่ยน้องเลี้ยวซ้ายหักศอกนะคะ เพื่อจะไปเส้นนี้ GPS มันบอก แต่ทีนี้คือแบบทางมันเล็ก แล้วมันก็ดูแคบๆ น้องก็เลยไม่มั่นใจนะคะ น้องก็เลยสอบถามไปที่ลุงหนึ่งโฮมสเตย์ที่น้องไปพักที่น่านคืนแรกนะคะ สอบถามเขาแบบว่า เนี่ยเส้นทางเนี้ย GPS มันให้พี่ไป แต่มันถูกไหมเพราะดูทางมันเล็กเหลือเกิน อุ้ยน้องเขาน่ารักมาก บอกว่าพี่อย่าไปนะ เส้นนี้มันพาไปอำเภอเชียงกลาง คือแบบไม่ต้องเลี้ยวซ้ายหักศอกตาม GPS ให้ขับตรงไปก่อน เดี๋ยวมันจะพาไปเส้นทางหลัก เกือบแล้วค่ะ GPS เกือบพาน้องให้เลี้ยวแล้วแหละ ไปค่ะ เดี๋ยวดีนะน้องไม่ตรงไปน้องสอบถามก่อน ใครมาเที่ยวน่านนะคะ อย่าลืมนะคะ พักที่ลุงหนึ่งโฮมสเตย์นะคะ คือเขาเป็นสายเที่ยว เขาก็จะแนะนำเส้นทางเราได้นะคะ ติดขัดตรงไหนนี่สอบถามได้ตลอดเวลาเลยค่ะ น่ารักมากจริงๆ โอเค เดี๋ยวน้องกลับรถก่อนค่ะ ตรงนี้จอดได้แบบมันไม่ค่อยอันตรายเพราะรถมันน้อยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเส้นหลัก <laughs> อำเภอปัว เกือบแล้วค่ะ เกือบจะได้ไปเชียงกลางกันแล้วค่ะ ตอนนี้กลับรถก่อนค่ะ มันไม่อันตรายค่ะ เพราะว่าแบบรถมันไม่ค่อยมี โอเค ตรงไปก่อนค่ะ อ๋อ นี่ไง น้องเขาบอกว่าให้ไปให้ถึงอำเภอท่าวังผาก่อน มันยังไม่ถึง
ขับต่อไปอีก 29 กิโลเมตร
ไปค่ะ ไปอำเภอปัวกัน หมดแล้วค่ะ เส้นทางที่ ขึ้นเขาลงเขาเลี้ยวรถคดเคี้ยวนะคะ น้องดูจาก GPS แล้วว่าช่วงที่ขึ้นเขาลงเขาอะนะ ถ้าน้องดูตาม GPS นะมันตก 40-50 โลเหมือนกันค่ะ ช่วงนั้นน่ะนะคะ ช่วงที่น้องถ่ายคลิปแรกๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบเลี้ยวไปเลี้ยวมาคดเคี้ยวเจอชุมชนบ้างอะไรบ้าง แค่นั้นเองค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่เคยไปภูทับเบิก ไปดูรีวิวในช่องนะคะ น้องมีทำเอาไว้นะ ตอนนี้ก็น่าจะ 50,000 กว่าซับแล้วค่ะ นอกจากนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนนะคะ ปายจาโบ รักไทย ปางอุ๋งนะคะ หรือว่าจะเป็นขุนยวม แม่เสลียง ฮอดลี้เถิน น้องก็รีวิวเอาไว้นะคะ หรือว่าจะเป็นม่อนแจ่มแม่กำปอง น้องก็รีวิวเอาไว้ในช่องค่ะ เพื่อนๆไปดูเส้นทางได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยไปนะคะ แล้วก็อยากจะเห็นเส้นทาง
เป็นยังไงคะเส้นทางที่น้องรีวิวให้ดูตอนที่ขึ้นเขาลงเขาอันนี้แบบมันเป็นทางเรียบนะคะ ทาง ก็เลยแวะผ่านกล้องมาคุยได้นิดนึงนะคะ คือ คนก็จะสอบถามมาเมื่อคืนน้องไลฟ์สดไง แล้วเขาก็สอบถามมาว่า เอ้ยเขาเคยไปภูทับเบิกแล้วมาที่นี่ได้ไหม มาได้ค่ะ เพียงแต่ว่าภูทับเบิกมันจะเป็นช่วงขึ้นเขาแค่สั้นๆ แต่ว่าภูลังกาเนี่ย ผาช้างน้อยนะคะ มันจะไปไกลกว่านั้นนะคะ เส้นทางการขึ้นเขาลงเขามันจะเป็นระยะไกล แล้วมันจะขึ้นบ้างลงบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ตามที่น้องรีวิว ใครที่อยากดูรีวิวทางขึ้นนะ ก็ไปดูเลยค่ะ น้องแยกรีวิวทางขึ้นไว้คลิปหนึ่งนะคะ ส่วนที่พักบรรยากาศคือสวยงามมาก น้องมีรีวิวในช่องนะ เพื่อนๆอย่าลืมไปดูนะคะ คือไปรอบนี้น้องได้ 3 คลิป รีวิวทางขึ้น 1 คลิป แล้วก็รีวิวบนที่พักรีสอร์ทนะคะ 1 คลิป แล้วก็รีวิวทางลงอีก 1 คลิปเป็น 3 คลิปค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเที่ยวทั่วไทยสไตล์น้องนะคะ กดติดตามช่องไว้นะ แล้วน้องจะพาไปเที่ยวสถานที่สวยๆ บรรยากาศสวยๆ พร้อมทั้งรีวิวเส้นทางเพราะว่าน้องขับรถเองนะคะ ให้ทั่วประเทศไทยแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้อง bye bye ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันที่ อำเภอปัวดอยสะกาดนะคะ บ๊ายบายค่ะ